นี่น้องชายแผลที่คอนั่นเป็นยังไงบ้างนะ เอ๊ะนี่ทำไมน้องชายถึงไม่พูดล่ะ น้องชายเป็นอะไรทำไมน้องชายกดพี่ล่ะ น้องชาย น้องชายไปไหนน่ะ กลับมาก่อน น้องชายตอบคำถามพี่ก่อนแผลที่คอนั่นเป็นยังไง บอกพี่มา น้องชาย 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 โอ้ ถ้าน้องชายจะไม่คุยกับพี่แบบนี้ พี่ไปก่อนนะ ทำไมน้องชายเราถึงไม่สนใจเรานะ เราก็แบบ ไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ